ตรงนี้ทำอะไรครับ
เอาแล้วเหรอ
ตรงนี้มาจากไหนครับ
จาก ทรูมูฟ ค่ะจาก True Corporation
มาทำอะไรครับ ครับ
วันนี้เรามีมาบริการค่ะ เราบอกว่าลูกค้าประสบภัยเราก็เลยอยากจะเอาโทรศัพท์มานะคะสำหรับลูกค้าถ้าเกิดว่าผู้ประสบภัยไม่สามารถติดต่อญาติได้นะคะ มีแค่เบอร์โทรศัพท์ไม่ยังไม่พร้อมใช้งานวันนี้เรามีมาบริการค่ะ ให้โทรฟรีนะคะ หาญาติญาติหาคนรู้จักนะคะ เพื่อแจ้งข่าวสารนะคะ จะได้คลายกังวลบ้างไม่ต้องเป็นห่วงนะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยละนะคะ อยู่ในในเอ่อศูนย์ช่วยเหลือแล้วนะคะ
ขั้นขั้นตอนต้องทำยังไงครับ
ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้มานะคะ ลูกค้าก็มากรอกเบอร์โทรที่โทรออกนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรใส่ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ต่อสายแล้วก็โทรออกให้ได้เลยค่ะระยะเวลาก็ไม่กำหนดด้วย
ส่วน ครับ ส่วนอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้
ตรงนี้อันนี้นะคะจะเป็น เป็นข่าวนะคะ เป็นข่าวที่เราเราอยากจะนำมาเสนอนะคะ จริงๆเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเราอยู่แล้วนะคะ ที่วันนี้เราบอกว่านะคะ ลูกค้าลูกค้าของทรูนะคะ ที่ใช้บริการทรูสามารถดูข่าวสารนะคะเป็นข่าวสารผ่านกับช่องรายการของ True Vision ได้นะคะ ผ่าน device นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราโชว์ผ่าน ผ่านเอ่อ iPad สอง อยู่นะคะ แล้วก็เรียลไทม์มากๆนะคะสำหรับข่าวตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากอยากจะทราบข่าวน้ำท่วมเป็นยังไงยังไงบ้างนะคะ มาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายค่ะ
ขอบคุณครับ